สวัสดีค่ะเราก็มาทำเหรียญปวยทานรูปดาวกันนะคะเคยทำคลิปไปแล้วแต่ว่าคลิปนั้นมันอาจจะไม่ชัดเจนก็เลยมาแก้ไขที่คลิปนี้แล้วกันนะคะตัดริบบิ้นมา120เซนติเมตรหนึ่งเส้นนะคะเอาเหรียญมาเอาริบบิน้นวางรองใต้เหรียญพับด้านนี้มาแล้วก็พับด้านนี้ตามให้มันคล้ายๆกับเวลาผู้หญิงเอาผ้าคลุมไหล่คลุมไหล่อะคะ่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาเอาลิบบินตรงนี้นะคะพาดมาลงมุมนี้พร้อมกับพลิกเหรียญแล้วเอาลิบบินพาดมุมนี้มาลงมุมด้านนี้นะคะพร้อมกับพลิกเหรียญแบบนี้แล้วก็เอาลิบบินพาดมุมนี้มาลงมุมนี้พลิกเหรียญแบบนี้นะคะ พอครบทุกมุมแล้วเราก็วนอีกหนึ่งรอบนะคะจากมุมนี้เราจะมาลงมุมนี้พลิกเหรียญแบบนี้จากมุมนี้จะมาลงมุมนี้ถ้าจะทําให้ง่ายๆนะคะเราจะเอาริบบินพาดมาแบบนี้แล้วค่อยพลิกเหรียญหรือว่าเราจะกลิ้งเหรียญตามเลยก็ได้นะคะแบบนี้นะคะ ทำสองรอบก็พอแล้วค่ะพอครบสองรอบแล้วทีนี้ให้ทำเป็นมุมแหลมโดยการบิดลิบบิ้นไปด้านหน้าขึ้นไปด้านบนแล้วลงล่างดึงให้เป็นมุมแหลมแบบนี้เสร็จแล้วข้ามหนึ่งมุมมาต่อที่มุมนี้แบบนี้นะคะ ข้ามหนึ่งมุมมาต่อมุมนี้ข้ามหนึ่งมุมนะคะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบห้ามุมพอครบแล้วทีนี้เราก็วนซ้ำอีกหนึ่งรอบโดยข้ามมุมนี้นะคะอย่าลืมว่าเวลาเราจะทำมุมเราจะข้ามไปหนึ่งมุมเสมอ เดี๋ยวมันก็จะวนไปครบมุมของมันเองค่ะพอครบสองรอบแล้วก็พลิกกลับด้านมาสังเกตทางขวามือนะคะข้ามหนึ่งมุมทางขวามือมาลงที่มุมนี้เราจะทำเป็นกลวยแบบนี้ครอบลงที่มุมนี้ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็ข้ามหนึ่งมุมมาต่อที่มุมนี้เหมือนเดิมดึงริบบิ้นขึ้นมาให้ตรงนี้มันมาอยู่ตรงกลางให้จุดตัดเนี่ยนะคะมันมาอยู่ตรงกลางของดาวแบบนี้แล้วทำเป็นกลวยแบบนี้ครอบลงที่มุมนี้มันจะฝืนริบบิ้นนิดนึงนะคะ แบบนี้สังเกตว่าบางทีตรงนี้มันก็จะยับยุยยี่ก็ช่างมันนะคะที่สำคัญนะคะให้เราดึงลิบบินเส้นนี้ให้ตึงข้ามมุมนี้มาทำกลวยครอบลงที่มุมนี้ค่ะแบบนี้ครอบลงไปแล้วดึงลิบบินให้ตึงๆเลยนะคะไม่ต้องกลัวค่ะให้ดึงให้ตึงที่สุดเท่าที่จะดึงได้เลย ข้ามมุมนี้มาต่อที่มุมนี้ทำเป็นกลวยครอบลงไปดึงให้ตึงต่อที่มุมนี้นะคะก็คือทำไปเรื่อยๆค่ะโดยการข้ามมุมด้านขวามือเนี่ยหนึ่งมุมทำเป็นกลวยแบบนี้ครอบลงไปที่มุมนี้ดึงให้ตึงทำเป็นกลวยครอบลงไป ดึงให้ตึงข้ามมุมนี้นะคะมาทำมุมนี้ทําเป็นกลวยครอบลงไปดึงให้ตึงก็ทำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าริบบิ้นจะหมด พอเหลือริบบิ้นก็ให้เราลองวัดดูนะคะว่ามันพอไหมถ้าอย่างนี้พอค่ะแล้วทีนี้ให้เราหมุนริบบิ้นเนี่ยตามมุมมุมแหลมเลยแล้วปลายริบบิ้นให้เอาสอดเข้าไปในนี้นะคะ พอมาถึงมุมสุดท้ายมันจะเหลือปลายริบบิ้นให้เราใช้กันไกรตัดแล้วดึงมันออกมาเหมือนเดิมแล้วสอดปลายริบบิ้นเข้าไปข้างในนี้เข้าไปในรูเนี่ยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะรูปดาว